ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ทุกคน วัดนี้นะคะ ดังเรื่องอะไรรู้ไหม ดังเรื่องการขอพรความรักนะคะ ถ้าใครยังโสดนะคะ หรือว่าอยากได้คู่ได้ความรักที่ดีนะคะ นี่เลยวัดนี้เลยนะคะ ค่ะ วัดนี้ชื่อวัดหวังต้าเซียนนะคะ หรือวงไทซิงเทมเพิลนะคะ วัด นี้นะคะ เป็นวัดที่เก่าแก่100 กว่าปีเลยนะคะ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลย ก็มาง่ายนะคะ รถไฟฟ้านะคะ มาถึงตรงนี้เลยแล้วก็เดินเข้ามานะคะ นี่เป็นหนึ่งในวัดที่ฮ่องกงที่ดังนะคะ แล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยมาขอพรกันเยอะมาก เราจะเห็นว่ามีทั้งแบบคนจีนคนไทยฝรั่งนะคะ เยอะแยะไปหมดนะคะ แทบจะไม่ว่างเลยคนเยอะมากดูสิค่ะ เป็นที่ประดิษฐานของเทพ5องค์นะคะ ก็คือเทพหวังต้าเซียนขอพรเรื่องสุขภาพ นะคะ เจ้าแม่กวนอิมขอพรประสบความสำเร็จ ศาลเจ้าที่นะคะ เทพ ยุคโลขอพรความรักนะคะ แล้วก็ ศาลท่านขงจื้อนะคะ ถ้าใครขอพรก็ขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไปเลยนะคะ แล้วขอแนะนำว่าถ้าใครอยากเจอเนื้อคู่นะคะ อยากเจอคนที่ใช่ต้องไปผูกด้ายแดงขอพรกับเทพยุคโลนะคะ หรือเทพเจ้าจันทรานะคะก็คนมีความรักที่ดีนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนสมหวังนะคะ นี่ก็เป็นที่เขาขายของที่ระลึกค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปนะคะ ก็ไม่เคยมาเหมือนกันไม่รู้จะไปว่าจุดไหนก่อน ตอนนี้อากาศดีๆนะคะ ทุกคนสังเกตว่าจะใส่เสื้อกันหนาวนะคะ เสื้อแขนยาว อยู่ตรงนี้ได้กลิ่นธูปเยอะมากเลยนะคะ จุดตรงนี้น่าจะเป็นแบบที่ดูดวงนะคะ สินแส ดูดวง มากเลยนะคะ ทางเดิน มีธูปแบบหลากหลายกลิ่นมาก
门内人士请注意，留置一句也是得当。
ขอพรเสร็จก็มาเสี่ยงเซียมซีนะคะ แอดเอ็มดูป้ายตรงนี้เขาอ่านว่าทรีเซนฮอลนะคะ ก็เป็นประวัติเนาะ renovate ตั้งแต่ปี 1946 นะคะ แล้วก็ 1996 แอดเอ็มไปดูนะคะ อันนี้จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมข้างใน คือเป็นจุดที่2นั่นเอง จุดแรกที่เราเห็นนะคะ เป็นวังไทซีนนะคะ ก็เป็นจุดที่1ที่ต้องไหว้นี่เป็นจุดที่2นะคะ เดี๋ยวจะมีอีกจุดหนึ่งจุดที่3 ถ้าเกิดว่าใครมาขอพรเรื่องความรักนะคะ ต้องไหว้ตามนี้นะคะ ธูปอย่างละ3เนาะ อย่างละ3ต่อจุดนะคะ จริงๆในวัดนี้ก็มีจุดให้ไหว้เยอะนะคะ เทพเจ้าแบบหลายองค์นะคะ แต่ว่าแต่ละจุดนี้ก็มีความสำคัญแตกต่างกันไป แต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะเดินหาจุดที่3นะคะ มันอยู่ตรงไหนนะคะ จุดที่3 จุดไฮไลท์นะคะ ตอนนี้ก่อนจะเข้าไปแอดเอฟเห็นป้ายนะคะ เนี่ยค่ะ Enter Good Wish Garden นะคะ ข้างในก็มีเจ้าแม่กวนอิมไปเดี๋ยวเราลองไปดูข้างในมีอะไร Good Wish Garden เขาก็ตกแต่งมีนกกระเรียน ไม่แน่ใจเรียกนกกระเรียนหรือเปล่า นกกระยาง นกกระเรียน นกอะไรเอ่ย ใครรู้เม้นใต้คลิปด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ Good Wish Garden เราต้องเดินขึ้นบันไดนะคะ มาที่จีนส่วนใหญ่เนี่ยต้องเน้นเดินนะคะ เดินเยอะ แล้วก็ที่ฮ่องกงก็เหมือนกันนะคะ สวยจังเลย มีดอกบัว มีปลาด้วย สวยไหมคะทุกคน ค่ะ เนี่ยค่ะ มีปลาคาร์ฟด้วยนะคะ นี่ก็คือ Good Wish Garden นะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นจุดที่3นะคะ ที่เขาไหว้แล้วก็ปักกระถางธูปนะคะ แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งเทพเจ้าโยโลอะค่ะ ที่แอดเอ็มอ่านเขาบอกว่าต้องไหว้จุดนั้นนะคะ เป็นจุดที่3ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเขาปักธูปจุดนี้นะคะ อันนี้ชื่อยูฮงชายนะคะ อ่ะ เราไปดูด้านในนะคะ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปจุดสุดท้ายนะคะ จุดนี้นะคะ เป็นตามที่แอดเอ็มอ่านมาว่า ถ้าเกิดว่าขอพรความรักนะคะ ต้องไหว้ ตรงศาลาตรงนั้นนะคะศาลาใหญ่ แล้วก็เจ้าแม่กวนอิม แล้วก็นี่จุดที่3แต่ว่าพอมาดูแล้ว จุดสุดท้ายนะคะ ที่เขาบอกนะคะ ไม่สามารถปักธูปได้ เขาให้มาปักตรงนี้นะคะ ก็เลยไม่แน่ใจนะคะ มาเดี๋ยวเราไปดู ตามคู่มือในการขอพรความรักนะคะ เนี่ยนะคะอันนี้คือเป็นจุดสุดท้าย ที่แอดเอ็มอ่านมานะคะ นี่นะคะ The New Euro Hall นี่ค่ะ โอเคทุกคน แอดเข้าใจผิดไม่ใช่ฮอตรงนี้นะคะทุกคน Euro Hall คือตรงนี้เองนะคะเนี่ยค่ะวันนี้เขาปิดค่ะ ก็จุดนี้ค่ะที่แบบผูกด้ายแดงนะคะ เสียดายวันนี้ ปิดซะงั้น โอเคของ SM นะคะ ก็ไหว้พระเสร็จเรียบร้อยนะคะ เนื่องจากว่าเรา ทั้งไหว้ด้วยแล้วก็ถ่ายด้วย ก็เลยไม่ได้ถ่ายตัวเอง <laughs> ตอนไหว้นะคะ เพราะว่าไม่ถนัด โอเค อันนี้ก็เป็นจุดสุดท้ายนะคะ SM จะมาติดทองนะคะ เพื่อขอพรนะคะ ดูข้างในซิมันคืออะไร ว้าว เนี่ย เป็นทองนะคะ ทองคำแท่งนะคะ เดี๋ยวจะรวยแล้วนะคะทุกคน โอเค อันนี้ทองคำแท่ง เดี๋ยวข้างในนะคะ เดี๋ยวจะมีแบบ คนแนะนำนะคะเขาจะใส่เป็นชุดสีแดงไปเราไปกัน เดี๋ยวแอดเอ็มจะแพนให้ดูนะคะ ก่อนเราจะเข้าไปข้างในนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่แนะนำนะคะ ว่าต้องไหว้ยังไง แล้วก็ก่อนจะเข้าไปนะคะ ต้อง ใส่ถุงพลาสติกด้วยนะคะเนี่ยค่ะรองเท้าพลาสติกเนี่ยค่ะ เป็นจุดใส่รองเท้าพลาสติก วิธีการใส่ใส่ไง เดี๋ยวลองดูดิ เนี่ยนะคะ ก็โค้งคำนับข้างนอกก่อนเนาะ โอเค แล้วข้างในนะคะ ก็ไปติดแผ่นทองนะคะ ค่ะ ตอนนี้ SM ก็ติดทองเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ไหว้ครบ3จุดแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปต่อวันที่2นะคะ เดี๋ยวตาม SM มาว่าวันที่2เป็นวันอะไรนะคะ มาถึงแล้วนะคะ ทุกคนแชกงมิว Temple นะคะ เนี่ยนะคะ ก็ใกล้ๆห้างเลยนะคะ ทางเข้าน่าจะเป็นทางนี้ นี่เป็นต้นไทรใหญ่มาก ทางเข้าหน้าวัดเลยนะคะ อากาศเย็นๆช่วงนี้ เมื่อวานนี้ยังร้อนอยู่เลยนะคะ ประมาณ 28 องศา แล้ววันนี้เย็นนะคะ นี่คือประตูทางเข้า คนไทยเยอะมากนะคะ เดินไปทางไหนก็เจอแต่คนไทย นี่เนี่ยค่ะ ประตูสีแดง คือวัดนี้ชื่อวัดแชกงมิวนะคะ หรือวัดกังหัน ก็แบบเป็นวัดดังนะคะ มีคนมาไหว้เยอะนะคะ ก็มีความเชื่อว่ากังหันนะคะ สี่ใบนะ กังหันสี่ใบช่วยให้เปลี่ยนจากเรื่องร้ายกลายเป็นดีนะคะ ตรงนี้เป็นจุดขาย ธูปเทียนนะคะ ของไหว้ชุดไหว้ไหว้ตรงนี้เลย ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ แบบว่าดวงไม่ดีปีที่แล้ว ให้หันจากซ้ายมาขวานะคะ เสร็จแล้วก็ตีกลอง3ครั้งนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอาคารใหญ่ ส่วนคนที่แบบดวงดีอยู่แล้วนะคะ ปีนี้ก็จากขวาไปซ้ายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการไหว้เขา ตอนนี้เราก็ได้ธูปแล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้90นะคะ มีธูปใหญ่ทั้งหมด3ดอกนะคะ แล้วก็ธูปเล็กเนี่ยห่อหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวเราไปไหว้กันปะ โอเค จุดแรกนะคะ ที่เราต้องมาไหว้ก็คือตรงนี้นะคะ ปักธูป3ดอกนะคะ ตรงนี้พอไหว้เสร็จแล้วก็เดินเข้าไปข้างในนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวแอดจะบอกว่าจุดที่จุดธูปนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ บางคนหาไม่เจอเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ จุดตรงนี้ได้ แล้วก็จุดที่2นะคะ ที่เราต้องเข้าไปก็คือตรงนี้ ข้างในนี้ให้ปักธูปได้แค่3ดอกเท่านั้นนะคะ แล้วก็ที่เหลือนะคะ ที่เราได้มาเยอะๆนะคะ เราก็ปักข้างนอกนะคะ กระถางตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ค่ะ พอปักธูปเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดินเข้ามาข้างในนะคะ เหลือ3ดอก นะคะ ก็ขอพรนะคะ ค่ะหลังจากขอพรเสร็จแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพนะคะ การงานการเงินนะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องความรักนะคะ ก็ขอพรต่อหน้าท่านได้เลยนะคะ แล้วก็เขียนชื่อนะคะนามสกุลในกระดาษ พอไหว้จุดตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็มาหมุนกังหันนะคะ ตรงนี้นะคะ หมุนกังหัน ในนี้เขาเขียนว่าหมุนไปขวา1ครั้งนะคะ แล้วเสร็จแล้วพอหมุนกังหันเสร็จก็มาตีกลอง3ครั้งนะคะ ตีกลอง3ครั้งเบาๆก็พอ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ จุดสุดท้ายเลยก็เอาชุดกระดาษไปวางไว้ด้านหลังนะคะ มาดูกังหัน เอาอะไรไปดี
เดินฝั่งนู้นมันเหนื่อยมากนะ อันไหนอะพี่เลือกไว้จำไม่ได้แล้วอันไหนอะ
เอาไหนดีอะ ข้อมือได้ไปแล้ว ปีเซียปีเซีย Tiger Rabbit นี่เนี่ยค่ะ เอาไปห้อยกระเป๋า เนี่ยค่ะ ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็น กระต่ายนะคะทุกคน จริงๆก็อยากได้กังหันอยู่ แต่ว่ามันใหญ่ไปนะคะ เนี่ย ใหญ่มาก โอเค แล้วก็เดินทางต่อนะคะ ไปวัดที่3ค่ะ เจอกันค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนSM ก็เพิ่งลงรถบัสมานะคะ นั่งรถไฟฟ้ามาแล้วก็มา ขึ้นรถบัสนะคะ เดี๋ยวเรา จะไป ดูนะคะ วัดสุดท้ายนะคะ ชื่อวัดอะไรไทโฮส Statues นะคะ ก็คือศาลเจ้าแม่กวนอิมกับเจ้าแม่ทับทิมนั่นเองป่ะ เดี๋ยวเราเดินลงไป หอมจังเลยอ่ะ หอมดอกไม้ไม่รู้ดอกอะไรนะคะ หอม เดี๋ยวค่อยๆเดิน วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ ไม่ร้อนเย็นๆ สถานีที่เราลงก็คือ Repulse Bay นะคะ Beach ก็เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะคะ นี่เป็นสวน นี่เป็นที่นั่งพักนะคะ วันนี้มาได้แค่3วัดนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ประมาณ4โมงกว่าแล้ว SM ไม่อยากไหว้พระดึกนะคะ เพราะว่าที่บ้านถือเนาะ ที่ต่างจังหวัดเราอะไหว้ไม่เกิน6โมงนะคะ เดี๋ยวถ้าเราไปอีกจุดหนึ่งเนี่ยก็คงจะแบบเกือบ6โมงพอดี แอดเลยคิดว่าวันนี้เอาแค่3วัดพอนะคะ เดี๋ยวเราได้มาอีกนะคะ คราวนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ก็อาจจะแบบไม่ได้เตรียมตัวสักเท่าไหร่นะคะ ไม่ได้ plan เราแบบมาเที่ยวแบบสบายๆนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเดินลงนี้ค่ะ เดี๋ยวทางซ้ายเราจะไปศาลเจ้าแม่กวนอิมนะคะ มีป้ายบอก ป้ายสีชมพู แล้วก็เดินตามเขาไปเลย ติดริมทะเลนะคะ ริมชายหาด ริเพาเบย์ ได้มาเที่ยวแบบทะเลด้วยอ่ะ ดีจัง แล้วก็มากางเต็นท์ด้วยนะคะเนี่ย มีกางเต็นท์ด้วย มีคนออกกำลังกายนะคะ เดี๋ยวเรามาแบบมาถ่ายพระอาทิตย์ตกดินพอดี หันหน้าไปทางทะเลนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครเดินทางนะคะ ก็มาขอพรได้นะคะ เรื่องโชคลาภนะคะ เรื่องเงินทอง หรือไม่กระทั่ง แม้กระทั่งคนที่มีบุตรยากนะคะ มาขอที่นี่ส่วนใหญ่มักสมหวัง พี่สาวแอดเอ็มก็มาขอที่นี่ค่ะ ก็ได้ลูกนะคะ คนที่สอง เดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน ที่นี่ก็จะมีแบบรูปปั้นเทพเจ้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ โอ้ต้นไทรสวยจังเลย เดี๋ยว SM ก็จะมาขอพรนะคะ ให้ตัวเองประสบความสำเร็จแล้วก็ โชคดีเรื่องเงินทอง การงานนะคะ แล้วก็เวลาเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดนะคะ เดินทางปลอดภัยทุกที่นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ SM ก็ขอพรเรียบร้อยนะคะ ให้ตัวเองประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ สุขภาพต้องมาก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราแข็งแรงแล้วเราก็หาตังค์ได้เยอะนะคะ พอหาตังค์ได้เยอะแล้วก็ happy นะคะ มีความสุขนะคะ ก็คือได้ 3 in 1 เลยนะคะทุกคน ป่ะเดี๋ยว SM ก็เริ่มหิวแล้วนะคะ 5 โมงกว่าแล้ว เดี๋ยว SM จะพาไปร้านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวทุกคนตามมาค่ะ